มีช่องใหม่แล้วนะ ช่อง TF Zone อย่าลืมไปกดติดตาม กดกระดิ่ง จะกดละครั้งก็ได้นะ แล้วร่วมเข้าไปพูดคุยในไลฟ์สดได้ทุกวัน ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
อุ้ยกลัวนะเนี่ย นี่ขนลุกหมดแล้วเนี่ย ดูดิ ไม่มีคนเลยนะเนี่ยนี่อยู่คนเดียวนะเนี่ย ไม่มีใครหยอดแต่มันขยับอ่ะโอ้ยขนลุกอะ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรามาอยู่กันที่วัดพืชอุดมกันอีกครั้งหนึ่ง ที่กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่ามีความรู้สึกผิดติดอยู่ในใจ ต้องสารภาพตามตรงเลยนะครับ ว่าคราวก่อนที่มาที่วัดพืชอุดมเนี่ย แอบบ่นนิดๆในใจนะครับ ว่าทำไมหุ่นและรูปปั้นในนรกเนี่ยมันถึงได้เก่าและชำรุดทรุดโทรมเหลือเกิน คิดไปคิดมานะครับ เปลี่ยนใจละ ก็เลยตัดสินใจมาเพื่อที่จะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ให้มาเที่ยวแล้วก็ทำบุญที่วัดนี้เยอะๆ เพื่อที่วัดจะได้นำเงินไปบูรณะและซ่อมแซมนรกของพวกเราให้กลับสวยงามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย ดูได้เลยนะครับ ทำไมไม่เดินตามไปอ่ะ
เอา ทำไมไม่เรียกเรา
โอ้ นี่นะครับ เป็นรูปปั้นที่เราว่าดูอย่างเปาวุ้นจิ้นสิเปาวุ้นจิ้น แขนจะขาดอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเปาวุ้นจิ้น แล้วก็บรรดายมทูตต่างๆนะครับ เนี่ย ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ เพราะว่าหุ่นเหล่านี้ สร้างขึ้นนานแล้วนะครับ และนี่ก็คือทางเข้านรกของเรา วัดนี้จะพิเศษกว่าวัดอื่นนะครับ เพราะว่า ในส่วนของนรกเนี่ย จะลงไปใต้ดินนิดหน่อย ข้างในเนี่ยจะมืดๆน่ากลัว แล้วก็ หุ่นต่างๆนะครับ จะต้องหยอดเหรียญแล้วถึงจะขยับได้ บางอันก็ขยับได้ บางอันก็ขยับไม่ได้ ถือซะว่าวันนี้เรามาร่วมทำบุญนะครับ เดี๋ยวจะหยอดทุกตู้เลย ขยับไม่ขยับก็ช่างมันไปตามมา เนี่ยเข้ามาถึงนรกแล้วนะครับ โซนแรก ต้องเจอท่านยมบาลก่อน เป็นธรรมเนียมเลยนะครับ เราต้องหยอดตู้แรก เพื่อฟังเพลงประจำนรก น้ำในกระทะทองแดงเดือดด้วยนะ เห็นไหมตู้กระจกแตกละ เดี๋ยววันนี้เราจะหยอดนะครับเราจะหยอดเพื่อทำบุญ วันนี้ที่เรามานะครับ ยังเช้าอยู่มากเลย ที่นรกนี่นะครับ ยังไม่มีใครลงมาเดินเลย แหมพอมาเดินคนเดียวแล้วโอ้โห รู้สึกวังเวงมากเลยนะครับเด็กๆน่ากลัวเหมือนกันน่ะมันเงียบอ่ะ โอ้ย ขนลุกอ่ะมาคนเดียว โอ้ยลุงงี้รอให้มีคนมาเยอะๆก่อนดีกว่าโอ้ย เฮ้ย ฮะ เอ้า เมื่อกี้ เหมือนมียายแก่ๆยืนอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย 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 เอ้ยพูดจริงปะเนี่ย ตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีอ่ะ เด็กๆเห็นไหมครับเมื่อกี้ตอนเดินมาเหมือนมียาย แก่ๆยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วทำไมไม่มีแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยหลอนมากเลยอ่ะ เอ็งบ่นอะไรของเอ็งอ่ะฮะ อ้าว ยาย แล้วนั่งทำไมอ่ะอ้าวเชือกรองเท้าโรดผูกเชือกรองเท้าเนี่ย โหยาย หูใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มแล้วเนี่ย โอ้ นึกว่าโดนผีหลอกแล้วยาย โอ้ยเอ็งกลัวแล้วเอ็งจะมาทำไมล่ะเนี่ยโอ้ยไอ้ป๊อตไอ้ป๊อตโอ้ย โอ้ อยู่ๆมาผูกเชือกรองเท้าอะไรตรงนี้โอ้ย โห ข้างในนี่มันก็เงียบเกินไป น่ากลัวมากเลย แต่ด้วยความที่เราตั้งใจมาทำบุญเต็มที่นะครับ บอกแล้วว่าจะหยอดทุกตู้นะครับเอาล่ะ เลขที่ออกประจำงวดนี้หยอดนะ อุ๊ย อ้าว มาแต่เสียง โอ้ย อ๋อนั่นไงไฟที่หัวกะโหลกติด ตอนแรกเกรงนะเนี่ย นึกว่านี่จะลุกขึ้นมาหัวใจวายตายแน่เลยอะ ตู้นี้บ้างดีกว่า มืดมืด ไม่รู้อะไรอ่ะ โอ้ย ตกใจ โอ้ย คนนี้จ้วงแทงใหญ่เลยอะ โอ้จ้วงแทงใหญ่เลยเอา โอ้ย <laughs> อยู่ก็ดับ สั่นเหลือเกินโอ้ยไปดีกว่า อันนี้ นกยักษ์ บาปผิดลูกเมียเขา กระพือปีกหมาหอนอีกต่างหาก ต้นงิ้วเนี่ย โอ้ ทางนี้ปิดอะ ทางนี้ปิดอยู่อะ โอ้ เห็นไหมว่ามันชำรุดทรุดโทรม แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามที่จะ ปิดปรับปรุงแล้วก็ซ่อมนะครับ อ๋อนี่ที่วัด ไผ่โรงวัวเราก็เห็นนะครับ เปรตที่ มีขาแล้วก็มีหน้าเลยเนี่ย แต่นี้พออยู่มืดๆแล้วน่ากลัวกว่า อ๋อมีปลาหมึกยักษ์ด้วย มาคราวก่อนไม่สังเกตเลย อุ้ย อ๋อ อุ้ยขนลุกอ่ะ มันไม่มีคนอยู่แต่ทำไมตู้นี้มันจึงขยับอ่ะ อุ้ยกลัวนะเนี่ย นี่ขนลุกหมดแล้วเนี่ย ดูดิ ไม่มีคนเลยนะเนี่ยนี่อยู่คนเดียวนะเนี่ย ไม่มีใครหยอดแต่มันขยับอ่ะโอ้ยขนลุกอ่ะ เอาละลองหยอดตู้นี้บ้าง โครงกระดูกเนี่ยหัวไม่มีแล้วเนี่ย หยอดนะ อ้าว แป๊ก <laughs> เห็นไหมบอกแล้วบางตู้มันก็ใช้ได้นะครับบางตู้ก็พังนะครับ การที่จะซ่อมแล้วก็บูรณะนี่ต้อง ท่าทางจะต้องใช้เงินเยอะมากๆเลยนะครับ ทำบุญทำบุญเราช่วยสมทบ นี่หยอดหยอด โอ้ โอ้โหเป็นไงล่ะ อย่างกับดิสโก้เทคอะ แล้วก็นี่ โครงกระดูกปั่นจักรยานนะครับ เคยหยอดให้ดูละหยอดอีกหยอดอีกทำบุญ หยอดนะ อ้าว กริบเลย <laughs> กริบเลย เงียบกริบเลยไม่ปั่นแล้ว สงสัยโซ่หลุด อ่ะนี่ทายสิเห็นอย่างนี้ทายรู้ไหมครับว่านี่คืออะไร ไม่ใช่ลิ้นนะครับ เล็บหัวแม่เท้าครับ นี่ครับ เล็บครับ เล็บเปรตครับ มีโซนให้อาหารเต่านะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดู แล้วเต่ากินอะไรอ่ะ นี่ โอ้นั่นตัวใหญ่สุดนะอ้าวนั่นไม่ใช่นั่นรูปปั้น <laughs> โอ้ดูมันซุกอยู่ข้างใต้ดิ เยอะเลย มีการให้อาหารปลาด้วยนะครับ ส่วนนี้เด็กๆคงจะชอบกันมากเลย ปลาเยอะมาก เป็นไงครับยาย สุขใจไหมครับ อ๋อก็รู้สึกอิ่มบุญนะลูกก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะลูกมาที่วัดพืชอุดมมาร่วมกันทำบุญ วัดเขาจะได้มีเงินมาบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมพวกคุณต่างๆที่มันชำรุดทรุดโทรมให้พวกเราได้เที่ยวชมกันต่อไปนะอ๋อขอให้อิ่มบุญและได้บุญกันทุกๆคนเลยไปละสวัสดีจ้า ยายให้อาหารปลาก่อนนะลูกนะ มีแบบขนมปังด้วยนะลูกนะ ไม่รู้นะเนี่ยไม่งั้นยายจะเอาแยมมาจากบ้านนะทาแยมให้มันด้วย ฟิล